ข่าวดีมาแน่นอนสำหรับการเพิ่มสวัสดิการเด็กและผู้สูงอายุหลังแต่งตั้งรัฐบาลใหม่ ใครรอกันอยู่บ้าง คอมเมนต์รายงานตัวกันด่วนเลยค่ะ ก่อนไปรับชมใครที่ยังไม่เคยกดติดตามบุ๋มฝากกดติดตามกดหัวใจเป็นกำลังใจให้บุ๋มด้วยนะคะ และถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้นะ คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ไปให้บุ๋มด้วยนั่นเองค่ะสำหรับนโยบายสวัสดิการต่างๆนะคะ ก็ MOU ที่ทีมรัฐบาลร่วมกันผลักดันนะคะ จะมีเรื่องการเพิ่มสวัสดิการของเด็กและผู้สูงอายุค่ะ หลังจากนั้นนะคะเขาก็เตรียมถ่ายทอดทุกขั้นตอนให้กับประชาชนได้รับรู้นั่นเองนะคะ ก็จะราวๆเดือนตุลาคมปี 2566 ค่ะ ทุกคนก็น่าจะได้เห็นสวัสดิการต่างๆ จากทางภาครัฐบาลใหม่นะคะ มีการขับเคลื่อน ถ้ารัฐบาลชุดใหม่นั้นแต่งตั้งสำเร็จแล้วนะคะ ในช่วงก่อนเดือนกันยายน 66 ค่ะ ซึ่งรัฐบาลชุดใหม่นะคะ จะเข้ามาทำงานบนปีงบประมาณ 2566/67 นั่นเองนะคะ ที่รัฐบาลชุดเก่าได้กำหนดวงเงินงบประมาณเอาไว้แล้วนั่นเองค่ะ ซึ่งจะต้องเข้ามาปรับโครงสร้างนะคะ แล้วก็แก้ไข โครงสร้างงบประมาณนะคะ เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายที่ได้ให้ไว้กับประชาชน ก็ในตอนหาเสียงนั่นเองค่ะ ส่วนพี่ป้านาอาคนไหนนะคะ อยากให้บุ๋มนั้นอัปเดตเรื่องของการเมืองกกต.นู่นนี่นั่น ผลการเลือกตั้งนู่นนี่นั่นนะคะ ก็จะทยอยนะคะ พยายามจะหาแล้วก็คัดเอาแต่เรื่องที่เป็นปากท้องของประชาชน หรือว่าปากท้องของพวกเราเนี่ยมาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังกันนะคะ เน้นกับมาการเมืองไม่เน้นนะ และลืมบอกไปค่ะสำหรับเบี้ยความพิการนั้นสำหรับคนพิการนะคะ ก็จะมีการปรับขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ก็ปรับกันทั่วหน้านะคะ และเขาก็จะไม่มีการยึดติดกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะคะ ก็คร่าวๆนะน่าจะให้ประมาณเดือนละ 1,200 บาทต่อเดือนนั่นเองนะคะ กับผู้พิการทุกคนนะคะ ที่ได้ขึ้นทะเบียนกับผู้ ที่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นผู้พิการเอาไว้นั่นเองนะคะ แล้วก็จะปรับให้นะคะ แต่ละปีไปจนถึง 3,000 บาทต่อเดือนนั่นเองค่ะ ก็เน้นย้ำนะคะว่ารัฐบาลชุดใหม่นี้นะคะขับเคลื่อนสวัสดิการบนงบประมาณที่มีความจำกัดนั่นเองค่ะ และในส่วนของเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะ ว่าจะมีการเปิดเก็บตกหรือว่าอะไรยังไงไหมให้ลงทะเบียนใหม่หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอฟังจากนโยบายของรัฐบาลชุดใหม่นะคะ ว่าเขาจะมีการเปิดอีกหรือไม่นั่นเองนะคะ และสำหรับข้อมูลในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเพจข่าวสวัสดิการทันข่าวกันด้วยนะคะ ก็นำมาบอกเล่านะคะ ซึ่งแอดมินเขาก็น่าจะเป็นคนที่ทำงานในเป็นคนภายในนะคะบุ๋มก็ไม่รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวนะก็